เฮ้ยมานั่งอ่านดีกว่า อะไรเนี่ย ขอท้าครับใช้ตัวระดับสีแดงเล่นเอเลได้ถึงเวฟ90ใครมันจะไปทำได้ เฮ้ยหายไปไหน อะไรเนี่ย นี่ ทุกคนอาจจะไม่คิดใช่ไหมว่ามันจะนั้นยังไง ทุกคน อันนี้ นี่ Assassin Newman Future Last Clockman Shotgun Cameraman Santa TV Man แล้วก็ตัวอะไรอีกดีนะ ตัวอะไรอีกดีอ่ะทุกคนลาคอกแมน โอ้ยใคร trade มาไม่โอเค โอเคทุกคนอาจจะไม่คิดใช่ไหมว่าใช้ตัวระดับสีแดงแล้วไม่ถึง wave 90ได้ไง ท้าทายกันแล้วมา เอ้ยใส่บูทก่อนดีเพนกวิน ไอเพนกวินอ้วนไม่ยอมใส่บูทอีก และเป็นการเปิดคลิปที่แบบบ้าอะไรมากก็ไม่รู้ โอ้ยเซิร์ฟทำไมแหลกขนาดนี้เนี่ยโอเคทุกคนกดเริ่มละเดี๋ยวก็เข้าไปดูในเกมกันเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงใช่แล้วผมลืมปรับขนาดกล้องโอ้ย โอเค ผมปรับขนาดภาพละ เอ้ย <coughs> โอเคครับทุกคนก็ตามต้นคลิปเลยครับที่ challenge มันนั้นเดี๋ยววันนึงนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเริ่มมาวาง Shotgun Cameraman ก่อนนะทุกคนเพราะว่า คือเล่นถึง wave 90พอเปิด auto skip ค้างไว้เลยก็ได้ นี่วาง Shotgun เอาไว้ละAssassin Newman ราคา800ผมวางซานต้าไปแล้วตัวหนึ่งตอนนี้ Shotgun ให้มันแบกไป <coughs> ซานต้ารีบวางซานต้ารีบวางโอเค เอาทุกคนแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ดูว่า Assassin Newman มันโหดยังไงก็เดี๋ยวผมขึ้นตัวไอไว้ซ้ายขวาไอคนตัดชี้ลูกศรดิ เนี่ยตรงไหนไม่รู้โอเค ก็เดี๋ยวผมขึ้นไปนะครับทุกคนสามารถเข้าไปดูคลิปนั้นกันได้นะครับทุกคนโอเค ว่าอีกตัวนึงดิ เฮ้ย <coughs> ตายพอดี เฮ้ย สวัสดีแมงมุมใช้กัน damage เท่าไหร่เนี่ย300โอ้ยแมงมุมเลือด500ดีเจ เมื่อไหร่จะตัง800เนี่ยอยากวางแล้วทำไมมันหลุดไอ้ Shotgun เมื่อก่อนเคยผิดหวังกับเองแต่ตอนนี้พอซื้อมาคิดว่าจะได้มีหวังเนี่ยมันหลุดไปแล้ว โอเค800รีบเร็วดิ รีบเร็วดิโอเคมาแล้วโอเคทุกคนมาแค่ Assassin Newman แล้วผมไปนอนแล้วนะ โอ้ยไม่ใช่ <laughs> นี่ทุกคน เห็นไหม เห็นไหมทุกคน Assassin Newman เนี่ยมัน bug มันตีหมู่เห็นไหม <laughs> ทุกคนอันนี้ขั้นแรกยังไม่เท่าไหร่นะเพราะมันแค่ตีหมู่ได้ทุกคนดูเห็นไหมวงมัน bug ด้วยแหละแบบไหลตามแต่เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตึ๊บตึ๊บโอเค shotgun ขายทิ้งได้เลยทุกคน แล้วก็อัพขายอีก6 บาททำไมมันไม่ให้โอเค อัพได้แล้วนี่อัพแล้วตีไวขึ้นตีไวแบบ bug ด้วยนะ คือการตีครั้งหนึ่งอ่ะคือมันจะเป็นการตีหลายครั้งเลยอ่ะทุกคนใช่ เฮ้ย เดี๋ยวคือ จะให้ผมเรียก speed ภาพไหมแล้วก็ให้มันค้างไว้อย่างเงี้ยคือ มันอยู่ได้ถึง wave 30เลยอ่ะ แต่ว่า คือ ผมถ้าเกิดวางสแปมไว้หลายๆตัวมันจะ lag ๆหน่อยอ่ะคือผมไม่รู้ว่าคอมมันจะรับไหวหรือเปล่า <laughs> นั่นแหละ อ่ะ ฮะ ตะกี้ผมเห็นเลือดบอสโผล่แบบเดียวแล้วมันตายเลยเหรอ โอ้อะไรเนี่ย อัพซานต้าดีกว่าอัพซานต้าอย่างสบายๆ อัพซานต้านี่อัพแล้วก็อัพทุกคนไม่ต้องไปสนใจตรงนั้นนะมันอยู่ได้ยาวๆเลยอะอัพแค่2ขั้นอะ อัพแค่1ขั้นก็อยู่ได้ยาวๆละวางแค่ขั้นวางแค่วางเฉยๆแล้วไม่ต้องอัพมันก็อยู่ได้ละแต่ว่าถ้าเกิดอัพด้วยมันก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ มัน bug เข้าไปใหญ่ ระหว่างนี้เดี๋ยวขอเร่ง speed ภาพแล้วกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้ ตังอันนี้ละเนี่ยเห็นไหมผมไม่ได้อัพอะไรเลยเนี่ยแล้วมันยังจะรอดไหม คือผมบอกไว้อย่างงี้ก็ได้นะผมขออัพดีกว่าเพราะว่า ผมขี้เกียจอันนั้นอะอัพตัวฟาร์มต่อทุกคนเย้ คลิปนี้มันจะไม่ดูท้าทายเลยนะทุกคนเพราะว่าแบบ <laughs> ปกติเวลาทำ challenge มันจะต้องแบบ <laughs> มีแบบความท้าทายอะไรแต่อันนี้มันแบบ อะไรก็ไม่รู้ มาดูกันมาสำรวจรอบๆ map กันไม่มีอะไรทำ โอเค ตรงนี้มีคำแนะนำสองตัวดูเลือดบอสทุกคนโอเคแป๊บเดียวมันตายละโอ้ย อยากได้ auto skip อยากได้คูณ2ความเร็วอะแต่ผมขี้เกียจฟาร์มถ้าเกิดได้คูณ2ความเร็วคลิปนี้จะสั้นขึ้นเพราะว่าเนี่ยมันแบบอะไรก็ไม่รู้เลยเนี่ย แล้วผมบ่นอะไรเนี่ยโอเค ก็คือคลิปนี้ผมไม่มีอะไรทำเลยไงเพราะว่า เนี่ย มันไม่ได้ต้องมาแบบเคร่งครัดเร่งรีบอะไรคือเคร่งครัดมันไม่ได้ต้องมาแบบจริงจังอะไรอ่ะก็แค่ปล่อยให้มัน ฟันฟันแทงแทงไปอ่ะเนี่ย โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเร่ง speed อีกรอบนึงกันเพื่อทุกคนจะได้ไม่ต้องเบื่อเพราะว่ามัน อ่ะ เดี๋ยวผมเร่ง speed ให้ทุกคนดูมันอ่ะฆ่าไปแล้วกันโอเคเร่ง speed ไอเพนกวน ทุกคนตอนนี้เป็น30แล้วเดี๋ยวรอดูบอสนะรอดูบอสได้เลย นี่ดูมัน ตัวเดียวเลือด 678,355 มันตายภายในแป๊บเดียวอะทุกคน ตายไวมาก โอเคแล้วตอนนี้ของอัพตานะผมก็คงจะอยู่ได้เรื่อยๆแหละ และคือผมเอาซานต้ามาแค่3ตัวเอ้ยมันก็เอามาไม่หมายถึงว่าผมเอามา1ตัวแล้วมาได้แค่3ก็ต้องมาได้แค่3อยู่แล้วดิโอ้ยผมมึนเลยเนี่ย โอเค มาตัวเยอะแหละกัน ตัวนี้เอาไว้สำหรับ slow ไม่ใช่ slow มันเรียกว่าอะไรนะมันเรียกว่าอะไรอ่ะหยุดเวลาใช่หยุดเวลา โอเคและนี้ก็ไปหยุดเวลาเหมือนกัน double หยุดเวลา เพราะที่จริงตัวทำ damage หลักของคลิปนี้ก็คือไอ Assassin Ewman เนี่ย นั่นแหละ ก็คือเดี๋ยวผมจะให้มันให้ตีไปเรื่อยๆเสร็จแล้วพอมันจะหลุดปุ๊บมันก็จะไม่หลุดเพราะว่ามันจะโดนหยุด time จะโดนหยุดเวลา ทุกคนแล้วผมอยากบอกไอตัวนี้ไม่สามารถโดน stun ได้ด้วยนะทุกคนมันไม่สามารถโดน stun ได้เพราะว่าโดน stun ที่มันโดนได้แหละแต่แค่มันโดนไปแล้วมันจะไม่ stun นะทุกคนมันยังตีได้ต่ออ่ะคือแบบ bug ขั้นสุด คือผมไม่รู้ว่ามีใครอันนั้นไปยัง ใช่ ผมรู้ว่ามีใครรู้ไปยังว่าตัวนี้มัน bug แต่ว่าผมใช้มันเล่นแต่ละด่าน แบบง่ายมาก ใช่ โอเคและคือตอนนี้ผมวางมาอีกตัวหนึ่งแล้วอัพตันอีกตัวหนึ่งแล้วและเสร็จแล้วเท่ากับมันก็จะง่ายๆไปเลยเพราะฉะนั้นเร่ง speed ต่อ เพกขึ้นเร่ง speed โอเคทุกคนตอนนี้ wave 50แล้ว แต่ผมคิดว่ามันจะหลุดแล้วดู โอเคทุกคนผมคิดว่ามันไม่น่าหลุดแล้ว ใช่ไหมใช่ดูเลือด6ล้านทุกคนถ้าทุกคนคิดว่ามันเป็นความโหดของมันอยู่แล้วไม่ใช่มันคือ bug เพราะว่าทุกคนเรา 45,000 ไปคูณ2เพราะว่า cooldown คือ 0.5 cooldown 0.5 0.5 คูณ2ได้1ก็คือ cooldown 1 DPS คือ damage ต่อวิ 45,000 คูณ2ก็เท่ากับ90,000 และ 90,000 1ตัวแล้วผมวาง2ตัวเท่ากับ1วิต้องทำ damage ได้ 180,000 แต่ว่า คือแบบอันนี้มันทำ damage แบบ6ล้านภายในแป๊บเดียวอะนั่นแหละเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ 180,000 ต่อวิมันคือแบบทำ damage แบบตีทีนึงแต่มันเบิ้ลทุกคนเราฟังเสียงดีนะ เนี่ยทุกคนเห็นไหมเสียงมันเหมือนฟันหลายๆรอบแบบชวิงชวิงแบบตีทีนึงแต่แบบชิงหลายๆรอบเลยอะนั่นแหละ อันนี้คือตอนแรกเล่น speed อยู่แล้วผมแค่เอาบทนี่แหละ โอเควางตัวเพิ่มที่ไม่ต้องวางก็ได้หรือเปล่าผมจะวางใช่ วางแล้วก็วาง โอเคเดี๋ยวผมเร่ง speed แล้วกันเร่ง speed โอเค ทุกคนคือ ตอนนี้มัน เนี่ย คือมันแหลกอะทุกคน คือเนี่ยทุกคนเห็นไหมเลือดติดลบแล้วมันก็ยังไม่ตายอะใช่ คือแบบเลือดติดลบแล้วมันก็ยังไม่ตายอะทุกคน และคือมันแหลกด้วยเพราะว่าผมมาไว้บ่อยแล้วแบบมันก็แหลกๆทุกคนเราฟังดีๆมันจะมีเสียงแบบชิงแบบอยู่ก็ดังขึ้นมา อ้าวไม่มีเนี่ยเอ้ยแล้วเหมือนมันจะหลุดไหม แต่ปกติผมเล่นมันไม่หลุดนะ หรือว่าวันนี้มันแหลกอะไรหรือเปล่า ใช่ ผมคิดว่าผมควรหยุดเวลา หยุดเวลา ดีไหม ดีไหมผมคิดว่าควรหยุด จืด โอเค โอเค หยุดเวลาแล้วมันก็ค่อยๆหายไปทีละตัวสองตัว โอเค เอ้ยอย่าค้าง โจมตีเร็ว เอา ทุกคนมันหายไปแล้วอะ เอ้าตัวละครผมหาย เอ้า อะไรอะ เอ้า ตัวละครหายแต่ว่ามันยังตีได้ บอกคิดว่ามันอ๋อเนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว มันแหลกอะ ผมปรับ low graphic ปรับเอาไว้แล้วนี่ทำไมมันยังอันนี้ แล้วอะไรคือ last 7 day 7 hour 9 minute คืออะไร <coughs> ตะกี้ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะ เงิน280,000ละ เนี่ย ทุกคนเห็นไหม wave 77แล้วตะกี้ที่เร่ง speed มา คือ มันแบบเหมือนหนึ่งนะเนี่ย เดี๋ยวผมปล่อยให้เล่น speed ต่อแล้วกัน ไม่หลุดใช่ไหม ทุกคนผมวางตัวตายแล้วนะมันไม่หลุดใช่ไหมเฮ้ยไก่งวงยักษ์เองอย่าเดี๋ยวผมคุยภาษาไก่งวงนึงนะแต่วิธีการคุยคือต้องกินน้ำ
What the
โอเคทุกคนเห็นไหมผมคุยกับมันแล้วมันเห็นไหมมันตายไปแล้วมันตายไปแล้ว ทุกคนผมคิดว่าผมไม่ใช่เพนกวินละผมเป็นไก่งวงแล้ว เมื่อกี้ผมเป็นไก่งวงแล้ว ทุกคนเดี๋ยวผมลองพูดภาษาไก่งวงอีกรอบหนึ่ง น้ำหกใส่ไม้ ผมไม่น่ากินน้ำแล้วก็มาพูดภาษาไก่งวงเลย เช็ดไม้แบบไม้คงไม่ช็อตใส่ปากผมหรอก เช็ด โอเค อย่าไปทำที่บ้านนะทุกคน ถ้าเกิดว่ามันมีของอะไรแถวเนี้ย คือผมไปเจอคลิปมาผมก็เลยมาลองทำเสียงไก่งวง ใช่ไหมถ้าเกิดมีไก่งวงมาอีกเดี๋ยวผมพูดใส่มันอีกอะ อะไรเนี่ย มอนตายง่ายอยู่ แต่ตอนหลังๆมาเริ่มไม่ง่าย เลือด31ล้านแต่ไม่เป็นไรทุกคน ด้วยพลังแห่งบั๊กอะไรก็ไม่รู้ ดูมันเลือดหายไปเป็นล้านภายในไม่กี่วิอะ พี่ครูคณิตศาสตร์มาคำนวณสิมันก็ยังไงก็เป็นบั๊กอะมันไม่ใช่ตัวมันเอง เนี่ยมันบั๊กเนี่ยมันล่องหนเนี่ยมันผีหลอกยานหลอน อะไรอะอีก40วิอุ้ยง่ายๆเลย เวฟจะ90แล้ว อะไรวะเอาทำไมผมมาแค่4ตัวโอ้ยแล้วตัวที่เหลือ พวกเองเพื่อนเอง วาร์ปหายไปอีกละ เดี๋ยวก็บ่นภาษาไก่งวงใส่เลย ทุกคนเดี๋ยวผมเร่ง speed ไม่ต้องเร่ง speed หรอก เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่90เลยดีไหมเร่ง speed ดี มันคิดไม่ออก เออช่างมันปล่อยเร่ง speed นี่แหละนิดนึงเร่งแบบนิดนึงโอเค เร่ง speed เพนกวิน ทุกคน wave 90แล้วโอเคนี่ เห็นไหมผมทำ challenge เสร็จแล้วใช่เนี่ย32วินาทีเอ้ย32นาทีวินาที32วินาทีมาถึง wave 90ผมคิดว่า hack ละ มาดูกันผมจะจัดการบอสได้ไหมบอสหัวใจแตกสลาย Broken Heart Toilet โอเค ผมคิดว่าจัดการได้แหละถ้าผมจัดการได้เท่ากับ challenge นี้ผมชนะเพราะฉะนั้นนี่แหละหยุดเวลาเลย หยุดดิ โอเค เย่ เย่ชนะแล้วทุกคน นี่เห็นไหมใช้แต่ตัวสีแดงแล้วเล่นไม่ผ่านเล่นถึง wave 90มันทำได้ทุกคนใช่โอเคทุกคนแล้วก็ ในเมื่อผมไม่ได้มาถึงตรงนี้แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับก็เดี๋ยวผมขอไปคลิปไปเลยแล้วกันวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนครับ bye เอ้ยทุกคนก่อนไปคลิปนึงนะไก่งวงมาเดี๋ยวผมคุยกับมันแป๊บ ไม่แล้วครับบาย ผมคิดว่าผมไม่ใช่เพนกวินแล้วผมเป็นไก่งวงแล้วผมกลายเป็นไก่งวงไปแล้ว